ต้อนรับนะคะ ทุกๆคนน้องนางขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919ของเราในวันนี้ ทุกคนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่น้องนางต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกแชร์ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอบพระคุณทุกการดูคลิปของน้องนางในทุกๆวันแล้วก็ขอบคุณค่า กาแฟค่าขนมนะคะ ที่มอบให้กับน้องนาง และเพื่อนๆท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ VI211980 นะคะทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามคือกำลังใจของน้องนางนะคะและวันนี้นะคะเรามาเจอกันไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะเรามีบุญสัมพันธ์กันค่ะเราถึงได้มาเจอกันวันนี้นะคะน้องนางจะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่อง อีก6เดือนหลังจากนี้ไปนะคะอนาคตของคุณหรือว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร นะคะมาดูว่าอีก6เดือนเนี่ยนะคะหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย6เดือนหลังเนี่ย ชีวิตหรือว่าอนาคตของคุณนะคะ จะเป็นไปในทางทิศใด นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยเพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวมก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทางฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทางแล้วก็ ฟังแล้วก็เอาไปพิจารณานะคะอย่าเพิ่งเชื่อนะคะเราต้องไตร่ตรองนะคะถ้าสิ่งไหนดีสิ่งไหนตรงสิ่งไหนใช่เราก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่ถ้าฟังแล้วไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ฟังแล้วเบื่อเซ็งอึดอัด เลื่อนผ่านได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดจะชมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงก็ได้นะคะน้องนางขอขอบพระคุณมากๆค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะและน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นประโยชน์เป็นแสงสว่างเป็นแนวคิดแนวทางเป็น guideline ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูพลังงานจากหมายเลขกันก่อน ว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้หมายเลขอะไรบ้างแล้วก็จะมีชาววันอะไรนะคะ แล้วก็จะเป็นพลังงานของใครบ้างนะคะถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณแน่นอนนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ฟังต่อได้นะคะ คุณได้หมายเลข9หมายเลข6หมายเลข5หมายเลข3แล้วก็หมายเลข2นะคะ คุณได้หมายเลข9หมายเลข6หมายเลข5หมายเลข3หมายเลข2คุณเป็นคนที่เกิดในวันศุกร์วันพฤหัสบดีวันอังคารแล้วก็วันจันทร์นะคะตัวคุณเป็นคนสวยนะคะเป็นคนสวยมีเสน่ห์นะคะดึงดูดทุกเพศทุกวัย มีความเป็นแม่นะคะมีความเป็นแม่ มีเขาเรียกว่ามีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นคนที่จิตใจดีจิตใจอ่อนโยนอ่อนไหวแต่ไม่อ่อนแอนะคะ คุณเป็นคนที่ขี้สงสารคนอื่นนะคะเป็นคนที่มีความเมตตาปราณีหรือว่ามีความเมตตากรุณา ต่อทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่เขามีปัญหาคนที่เขามีความทุกข์ เขาจะชอบมาพูดมาผ่อนคลายกับคุณ แล้วคุณก็หาทางออกให้กับพวกเขาได้นะคะตัวคุณเป็นคนที่พูดจาดีนะคะ มีพลังงานบวกนะคะ เป็นคนเขาเรียกว่า เป็นคนที่พูดดี คิดดีทำดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบด้วยนะคะ คุณนะเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง และคุณก็ส่งต่อนะคะเนี่ยและตัวคุณนะคะจะมีโชคมีลาภจากผู้คนรอบข้างรอบกายคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเขาเรียกว่ามีความยุติธรรมที่สุดนะคะ คุณจะเห็นใครที่เขาเรียกว่าเอารัดเอาเปรียบคนอื่นไม่ได้นะคะ คุณเนี่ยนะคะ คุณจะไม่ยอมเลยนะคะ ตัวคุณจะเป็นคนแบบนี้ ตัวคุณนะคะ ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบตัวเองด้วย เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณด้วยนะคะ เป็นคนที่พูดคำไหนพูดคำนั้นนะคะ เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น เป็นคนตรงไปตรงมา ถ้าไม่ก็คือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็ว่าใช่นะคะ คุณจะเป็นคนแบบนี้ และคุณก็ไม่ชอบนินทาว่าร้ายใครนะคะ ไม่ชอบไปใส่ร้ายป้ายสีใครด้วย และตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักบุญคุณคน เป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนด้วยนะคะ ตัวคุณนะใครที่ช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้ามีโอกาสคุณจะตอบแทนบุญคุณเขานะคะ คนแบบนี้นะคะ ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยจะมีแต่คนรัก จะมีแต่คนชอบ แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ตัวคุณนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณด้วยนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากมายนะคะ ตัวคุณสามารถเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่คอยชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ตัวคุณนะแล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงสดใส เป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งขยันขันแข็ง มีความมุมานะพยายาม หนักเอาเบาสู้ แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ คุณนะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าปรับตัวเข้ากับสังคมหรือว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดอยู่ว่าคุณจะอยู่กับผู้ใดคนใด เด็กแก่ผู้ใหญ่นะคะ คุณสามารถปรับตัวเข้ากับผู้คนเหล่านั้นได้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่ารับการเปลี่ยนแปลงได้เร็วนะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว ไม่ยึดติดนะคะ ตัวคุณ แล้วก็เป็นคนที่เอาตัวรอดได้ตลอดเวลานะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้ และตัวคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะเป็นคนใจบุญใจกุศลเป็นคนที่ชอบบริจาคชอบให้ทานนะคะเขาเรียกว่า มีความเป็นผู้ให้นะคะ ให้แบบแท้จริงนะคะช่วยเหลือคนอื่นโดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนนะคะใจบุญใจกุศลแล้วก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชอบแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ดวงจิตดวงวิญญาณแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรนะคะคุณให้หมด และคุณก็ยังเป็นคนที่มีบุญเก่าติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะอดีตชาติคุณก็เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ ชอบทำบุญชอบให้ชอบบริจาค จิตใจดีมีความเมตตามาชาติภพนี้นะคะ เนี่ยบุญกุศลตรงนั้นมันติดตัวคุณมาและคุณก็ทำเพิ่มนะคะเนี่ยแหละค่ะ น้องนางถึงบอกไงคะว่าตัวคุณเนี่ยเกิดมาชาติภพนี้ไม่ต้องกลัวว่าที่จะเขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะลำบาก ตัวคุณยิ่งให้ยิ่งได้ นะคะ ตัวคุณเป็นสาย support นะคะโดยเฉพาะคนที่คุณรักนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเมตตามากๆเห็นใครทุกข์ไม่ได้นะคะคุณจะให้การช่วยเหลือในบางครั้งเนี่ยช่วยจนตัวเองเนี่ยลำบากก็มีนะคะ เราต้องดูให้ดีๆนะคะถ้าสิ่งไหนเราพอช่วยได้เราค่อยช่วยนะคะถ้าสิ่งไหนเราช่วยไม่ได้เราก็ให้คำแนะนำเข้าไปนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำงานมาตั้งแต่เด็กนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ขาดพ่อขาดแม่นะคะอาจจะ มาตั้งแต่เด็กอะค่ะอาจจะเกิดมาท่ามกลางที่ครอบครัวแบบไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่แต่คุณก็ไม่เคยน้อยอกน้อยใจนะคะคุณก็ไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาแล้วก็อุปสรรคมันก็มีบ้างนะคะ ความคิดที่ว่าทำไมเรา ถึงไม่มีเขาเรียกว่า ไม่พ่อแม่ไม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามันก็อาจจะมีในบางครั้งนะคะความน้อยใจนะคะแต่ว่าคุณก็ไม่เคยย่อท้อนะคะคุณก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวคุณเองมาตั้งแต่เด็กนะคะ เลี้ยงตัวเองไม่พอหาเลี้ยงครอบครัวด้วยส่งเสียตัวเองเรียนแล้วก็ไม่พอแล้วก็ให้คนอื่นด้วยนะคะให้ครอบครัวด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่คุณรักเนี่ย คุณจะทุ่มเต็มที่และคุณก็มีความเป็นผู้นำในตัวด้วยนะคะมีความเป็นแม่นะคะเป็นผู้นำนะคะ เป็นหัวหน้าแล้วก็เป็นคนที่แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะมันก็เป็นธรรมดาแต่คุณเนี่ยก็ไม่เคยหวั่นไหวในสิ่งเหล่านั้นคุณต่อสู้ดิ้นรน ด้วยตัวคุณเองนะคะคุณเป็นคนที่มีความพยายามสูงมากๆนะคะมีความอดทนอดกลั้นแล้วก็เป็นคนที่ยอมเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่นนะคะคุณสุดยอดมากๆนะคะไม่แปลกใจเลยนะคะว่าคุณทำไมถึงเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเอาละค่ะน้องนางจะมาดูพลังงานณปัจจุบันให้เพื่อนๆนะคะ ในเวลานี้นะคะ สัก3ใบค่ะว่าพลังงานณปัจจุบันของเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณจะได้ไพ่อะไรจะมีชาวธาตุอะไรราศีอะไรว้าวสุดยอดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพลังงานของคุณในวันนี้นะคะเห็นไหมคุณได้ไพ่หกไม้เท้าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูว้าวสุดยอดมากๆค่ะเนี่ยเห็นไหมตอนนี้คุณประสบความสำเร็จมากๆเลยในเรื่องการงานนะคะเนี่ยหนึ่งไม้เท้าชาวธาตุไฟค่ะ สุดยอดมากๆเด็กถือเหรียญค่ะ ทำอะไรทำจริงนะคะตัวคุณเนี่ยมีเป้าหมาย คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ เห็นไหมภายใต้สำรับของคุณเป็น ราชาถือดาบชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะคุณอาจจะเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสฟังเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงเห็นไหมคะพลังงานของคุณในวันนี้พลังงานของคนที่ได้ ประสบความสำเร็จแล้วพลังงานของคนที่ได้รับชัยชนะแล้วนะคะ พลังงานของคนที่ต่อสู้ดิ้นรนมาอย่างยาวนาน ต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองนะคะเนี่ยมาอย่างยาวนานถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะทุกข์มันจะยากมันจะลำบากขนาดไหนคุณก็ไม่เคยย่อท้อไม่เคยยอมแพ้ระหว่างทางเห็นไหมคะสู้จนตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้เป็นผู้นำได้รับการยอมรับนับถือจากลูกน้องบริวารจากผู้คนรอบข้างรอบกายสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรทำพยายามมาด้วยความมุมานะอุตสาหะ ถึงแม้ว่ามันจะ เสร็จช้าหรือว่าถึงแม้ว่ามันจะประสบความสำเร็จช้าแต่มันก็ ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ถึงเป้าหมายได้รับชัยชนะเห็นไหมคะ รางวัลที่คุณได้รับนะคะ มันทำให้คุณภาคภูมิใจมากๆเนี่ยเห็นไหมคะ รางวัลที่คุณได้รับเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า มันเหมาะสมแล้วนะคะ มันเหมาะสมแล้วกับคุณ นะคะเห็นไหม เนี่ย และจากนี้ไปเนี่ยนะคะ คุณนะคะ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สักทีนะคะนี่เห็นไหมคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตหรือว่าถ้าเป็นการงานของคุณนะคะเนี่ยคุณจะได้งานใหม่ที่ถูกใจบางคนบางท่านเนี่ยนะคะ ถ้าคุณไปสมัครงานเอาไว้คุณจะได้งานใหม่ หรือว่า ใครนะคะที่รองานอยู่คุณก็จะได้งานใหม่ที่ถูกใจแล้วก็ตรงใจมากงานนี้มันจะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจะได้ รับ สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะคุณจะได้เจอรักแรกพบ แบบที่คุณก็ไม่คาดคิดคาดฝันเหมือนกัน อยู่ดีๆเนี่ยก็มาเจอกันนะคะนี่เห็นไหมคุณจะได้เริ่มคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆเห็นไหมคะคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ เนี่ยบางคนมาท่านคุณก็เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะคะคุณจะเริ่มจากธุรกิจเล็กๆและจากนี้ไปธุรกิจคุณจะได้ขยับขยายนะคะจะเจริญเติบโตจะอุดมสมบูรณ์นะคะคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนี่เห็นไหมคะคุณอยากได้บ้านคุณก็จะได้บ้านคุณอยากได้รถคุณก็จะได้รถเห็นไหมคะมีความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะแล้วก็ไม่ต้องถามถึงเรื่องการเงินนะคะคุณกำลังจะมีโชคมีลาภคุณจะได้เงินใหญ่เงินก้อนใหญ่ก้อนโต เห็นไหมคะ งานดีเงินก็ต้องดีใช่ไหมคะนี่เห็นไหมคุณนะเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองเป็นคนที่มีเป้าหมายทำอะไรทำจริงเป็นคนที่มีหัวการค้ามาตั้งแต่เด็กนะคะต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเห็นไหมคะน้องนางบอกแล้วว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ขาดพ่อหรือขาดแม่เป็นคนที่ครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบนะคะ คุณก็เลยต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ความพยายามของคุณเนี่ยแหละค่ะไม่เสียเปล่านะคะ และ คุณนะคะจากนี้ไปคุณจะมีเงินเก็บ มากขึ้นนะคะ เห็นไหมคุณนะคะ จะมีอำนาจมีบารมีเนี่ยเห็นไหมจะมีผู้คนนับหน้าถือตาแล้วก็จะมีลูกน้องบริวารนะคะคอยช่วยเหลือ คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณคุณช่วยเหลือเขาเขาช่วยเหลือคุณนะคะ คุณเก่งนะคะคุณเก่งจริงๆนะคะ พลังงานของคุณในวันนี้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสุดยอดมากๆเลยนะคะมีเพื่อนท่านใดตรงบ้างคะถ้าตรงถ้าใช่นะคะก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณแน่นอนนะคะยินดีด้วยนะคะคุณกำลังจะได้รับเงินก้อนค่ะ เห็นไหมคุณกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะเห็นไหมมาดูค่ะว่า อีก6เดือนหลังจากนี้ไปอนาคตของคุณหรือว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะหลังจากนี้ไปมาเลยค่ะไพ่เก้าเหรียญ คุณจะได้เขาเรียกว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตคุณจะมีโชคมีลาภ ธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จเห็นไหมคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรจากนี้ไปนะคะ ชีวิตของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำธุรกิจกิจการอะไรหรือว่าทำอาชีพอะไรจะเป็นเงินเป็นทอง เห็นไหม คุณจะมีลูกน้องบริวารมากมายนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองคุณไม่พึ่งพาอาศัยใครนะคะคุณจะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยตัวเองน้องนางถึงบอกนะคะว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงนะคะ มีเป้าหมาย นะคะ ใช้หลักการเหตุและผล นะคะ และ เงินก้อนใหญ่ก้อนโตของคุณเนี่ยนะคะ รอคุณอยู่ คุณไม่ต้องห่วงนะคะคุณจะมีเงินใช้แบบไม่ขาดมือเลยคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะมีเพียบพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางคนบางท่านเนี่ยนะคะอาจจะขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องความรักนะคะ เนี่ยคุณอาจจะแต่งงานช้าหรือว่าไม่แต่งงานก็ได้เพราะว่าแต่งงานหรือไม่แต่งงานมันก็ไม่จำเป็นสำหรับคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ายืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะผู้ชายบางคนเนี่ยเขาอายคุณเลยนะคะนี่เขาไม่กล้ามาจีบคุณและ ตัวคุณนะคะก็เป็นคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นเป็นคนที่คิดนอกกรอบแล้วนะคะเนี่ย คุณนะคะ ได้ออกจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ จะไม่มีอะไรมาผูกมามัดมาตึงคุณไว้ได้แล้วนะคะเห็นไหม คนเรานะคะไม่ใช่ว่าสิ่งเก่าๆแบบเดิมๆนี่จะไม่ดีดีแต่ว่าเราก็ไม่ไปดูถูกหรือว่าเราก็ไม่ไปแบบว่าเหยียดนะคะ แต่ทุกวันนี้โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วเราต้องคิดใหม่ทำใหม่เราถึงจะตามคนอื่นเขาทันนะคะคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวคุณเนี่ย จะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะคนเรานะคะถ้าเราคิดนอกกรอบถ้าเรากล้าคิดนอกกรอบนะคะเราจะประสบความสำเร็จได้เร็ว กว่าคนที่อยู่เขาเรียกว่า อยู่ที่เก่าที่เดิมนะคะ เห็นไหมเนี่ยตัวคุณนะคะเนี่ย ตัวคุณจะประสบความสำเร็จและตัวคุณเนี่ย จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมจะประสบความสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆสิ่งที่ดีแล้วคุณก็จะได้เจอมิตรภาพที่ดีด้วยนะคะ มิตรสหายที่ดีที่เขามีความจริงใจกับคุณและตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ มีความสามารถนะคะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะเป็นคนที่มีจินตนาการความคิดที่สร้างสรรค์ นะคะบางคนบางท่านคุณอาจจะทำงานด้านเขาเรียกว่าด้านศิลปะอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณเป็นคนเก่งรอบด้านนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีสัมผัสที่6ด้วยตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ และอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่เห็นไหม อีก6เดือนหลังจากนี้ไปชีวิตของคุณนะคะคุณจะได้เฉลิมฉลองค่ะเห็นไหม คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้เฉลิมฉลองเนี่ย บางคนบางท่านเนี่ยคุณจะได้แต่งงานนะคะคุณจะได้แต่งงานมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีพ่อมีแม่มีลูกนะคะหรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องแต่งงานนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จในด้านการงานนะคะเนี่ยคุณจะได้เฉลิมฉลองบางคนบางท่านเนี่ยคุณอาจจะ เขาเรียกว่าลงทุนทำธุรกิจกิจการกับเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรของคุณนะคะของเพื่อนคุณหรือว่า หุ้นส่วนของคุณ พวกคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยเห็นไหมการงานสายงานของคุณเนี่ยได้ขยับขยายทำกำไรให้คุณได้อย่างมากมายมหาศาลเลยนะคะเนี่ยคุณเนี่ย ได้เฉลิมฉลองนะคะความสำเร็จความสุขนะคะความอุดมสมบูรณ์นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะคุณจะได้เฉลิมฉลองเห็นไหมและจากนี้ไปชีวิตของคุณเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วค่ะคุณจะมีอิสรภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือว่า เขาเรียกว่า อิสระทั้งกายและใจนะคะจากนี้ไปนะคะคุณอยากไปไหนคุณก็จะได้ไปคุณอยากทำอะไรคุณก็จะได้ทำ คุณจะไม่ยึดติดกับวัตถุข้าวของชื่อเสียงเงินทองใดๆแล้วคุณเนี่ยก็จะไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใครด้วยแล้วคุณก็จะไม่ยึดติด นะคะหรือว่า คุณเนี่ยจะไม่ไปอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร จะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบหรือว่ามาออกคำสั่งกับคุณได้แต่คุณไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะเนี่ยคุณจะไปแบบสบายๆเลยคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเนี่ยได้รับโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ The Fool The Fool เนี่ยเขาจะไปแบบว่าแบบไม่สนใครเลยนะคะ no สน no care นะคะบางคนเขาก็ว่าเป็นบ้าบางคนเขาว่าโง่เขลาไม่คุณไม่สนนะคะ ขอให้ฉันมีความสุขก็พอใครจะคิดยังไงช่างนะคะคุณ no สน no care นะคะ คุณนะคะสิ่งไหนที่คุณไม่เคยได้เรียนรู้สิ่งไหนที่คุณไม่เคยได้สัมผัสนะคะ คุณนะคะจะเดินทางออกท่องเที่ยวนะคะออกหาประสบการณ์ สิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้สัมผัสนะคะใครจะคิดยังไงใครจะว่ายังไงช่าง ขอเพียงแค่ฉันนะมีอิสรภาพนะคะไม่ไปยึดติดไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะคะนี่เห็นไหม ชีวิตของคุณจะมีอิสรภาพมากขึ้น คุณจะลันลามากขึ้นนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะเห็นไหม มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้น ไพ่10เหรียญค่ะ การเงินไพ่เศรษฐีนะคะ10เหรียญเนี่ยไพ่เศรษฐีการเงินการทองดีมากๆ9เหรียญกับ10เหรียญเต็มแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ภายในนะคะ อีก6เดือนเนี่ยข้างหลังของคุณนี่แหละค่ะ6เดือนหลังเนี่ยค่ะ จากเดือนพฤษภาไปถึงเดือนธันวาเนี่ยแหละค่ะ ชีวิตของคุณนะคะไม่ต้องห่วงถ้าเป็นเรื่องการเงินมาทั้ง9เหรียญแล้วก็10เหรียญนะคะเต็มนะคะเต็ม นะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเนี่ยถ้าเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นทางครอบครัวนะคะคุณเนี่ยจะได้รับมรดกตกทอดนะคะอาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะถ้าเป็นธุรกิจของตัวเองเนี่ย ธุรกิจของคุณก็จะได้ขยับขยายนะคะจะเจริญเติบโตเห็นไหมคะการเงินการทองคุณมาทุกทิศทุกทางเลยนะคะความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะมีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างโอ้คุณไม่ต้องห่วงนะคะการเงินของคุณเนี่ยจากเดือน พฤษภาคมไปถึงเดือนธันวาคมเนี่ย สุดยอดมากๆค่ะ ไพ่เศรษฐีเลยนะคะเงินทองคุณจะหลั่งไหลเข้ามาแบบทุกทิศทุกทางแบบจุกๆเลยนะคะยินดีด้วยนะคะเพื่อนๆ อนาคตของคุณอีก6เดือนข้างหลังเนี่ยนะคะสุดยอดมากๆน้องนางยินดีด้วยนะคะเห็นไหมคะสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรทำพยายามมามันไม่เสียเปล่านะคะ มันประสบความสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยน้องนางถึงบอกไงว่าสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรทำพยายามมาด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะมันจะไม่เสียเปล่า คุณนะคะเป็นคนที่ อดทนรอคอยอะไรนานๆได้กว่าคนปกติทั่วไปสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยมันมาถึงเวลาแล้วนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่อยู่เป็นรอเป็นนะคะเป็นคนที่รอคอยโอกาส หรือว่าวันเวลาที่จะมาถึงและวันเวลานั้นมันก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะมันมาถึงเวลาแล้วเห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะรออย่างเดียวในหัวของคุณเนี่ยคุณก็คิดหาวิธีเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะถึงแม้ว่าคุณจะถูกมัดถูกตึงถูกแขนเรียกว่า ถูกมัดขาแล้วก็ห้อยหัว แต่คุณก็ไม่เคยย่อท้อนะคะถึงคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่คุณก็ไม่เคยย่อท้อคุณก็สู้คุณก็มีความพยายามนะคะถึงแม้ว่าต้องรอ รอจนกว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จต้องรอรอจนกว่าตัวเองเนี่ยจะได้คุณก็รอ แต่คุณไม่ใช่ว่าคุณจะนั่งรออย่างเดียว ในเขาเรียกว่า ในหัวในตัวคุณเนี่ยนะคะคุณก็คิดหาวิธี ที่จะให้ตัวเองเนี่ยออกจากสถานการณ์ตรงนั้นคิดที่จะให้ตัวเองเนี่ย ทำยังไงก็ได้นะคะ เพื่อจะไม่ให้ตัวเองนี่ย่ำแย่ไปมากกว่านี้ คุณก็ทำได้จริง ๆนะคะ เห็นไหมคะคุณประสบความสำเร็จแล้วนี่มันคือดวงชะตาของคุณนะคะเนี่ย The Wheel of Fortune นี่คือดวงชะตาของคุณนะคะ คุณนะคะอาจจะเขาเรียกว่าเขาอาจจะขีดมาให้กับคุณแบบนี้นะคะ นี่ดวงชะตาของคุณจากนี้ไปเนี่ยนะคะ เนี่ยชีวิตของคุณนะคะ มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ก็เป็นเพราะว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉย เป็นคนที่ชอบเรียนรู้เขาเรียกว่าชอบเรียนรู้ หาทักษะสิ่งไหนที่ตัวเองไม่เคยได้เรียนรู้ไม่เคยได้สัมผัสนะคะ เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย คุณจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ โชคลาภการเงินการทอง แล้วก็ เขาเรียกว่า ได้รับมรดกตกทอดด้วยนะคะ น้องนางยินดีด้วยนะคะ สิ่งที่คุณพยายามมานะคะ มันประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เห็นไหมอีก6เดือนหลังจากนี้ไปนะคะ อนาคตของคุณชีวิตของคุณเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย สิ่งที่คุณต่อสู้ ดิ้นรนมาอย่างยาวนานนะคะ มันไม่เสียเปล่าแล้ว มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ยิ่งเป็นการเงินของคุณเนี่ย มาทั้ง9เหรียญแล้วก็10เหรียญเต็มแล้วนะคะ เต็มแล้ว คุณจะไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินการทองอีกต่อไปนะคะ มาดูค่ะ น้องนางใช้ไพ่ชุดนี้สรุปให้มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณจากนี้ไปนะคะ สมาธินะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณต้องทำสมาธินะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถ้าคุณทำอยู่แล้วนะคะ ให้คุณนะคะทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ คุณนะคะ ต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นะคะ นี่เห็นไหม และวิญญาณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ เขา เรียกว่า เขามาอยู่กับคุณนะคะ คุณไม่ต้องกลัว เขามาในทางที่ดีนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไพ่ถึงบอกคุณนะคะว่าให้คุณนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ คุณก็แผ่เมตตาให้กับพวกเขานะคะ ดวงจิตวิญญาณนี้เข้ามาดีนะคะ เขาจะมาช่วยเหลือคุณนะคะ บางครั้งนะคะ คุณก็อาจจะ บางครั้งคุณอาจจะคิดนะคะ คุณมีความรู้สึกไหมเอาอย่างนี้ ในบางครั้งนะคะ คุณรู้สึกหนักบ่าหนักไหลไหมนั่นแหละค่ะ ดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ เขาตามคุณนะคะ เขาอาจจะมาเกาะที่ไหล่เกาะที่บ่าคุณ แต่คุณก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เขามาดี เขาจะมาช่วยเหลือคุณ นะคะ คุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตา เป็นคนที่คิดดีทำดีนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณเข้ามาเพื่อจะมาขอส่วนบุญ เข้ามาเพื่อจะมาสร้างบุญสร้างกุศลกับคุณนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เนี่ยเห็นไหม น้องนางบอกแล้ว ฝันดีนะคะ เขาจะมาเพื่อ มาช่วยเหลือคุณมาสร้างบุญสร้างกุศลกับคุณ เขาจะมาทำให้คุณเนี่ยนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ เนี่ย เห็นไหม เขาอาจเนี่ยไพ่ใต้สำรับเป็นคำมั่นสัญญาเขาอาจจะมีคำสัญญาอะไรกับคุณนะคะเขาจะมาทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น นะคะเนี่ย ถ้าคุณมีเวลาหรือว่า น้องนางก็อยากจะแนะนำให้คุณนะคะทำสมาธิให้มากขึ้นนะคะ คุณจะได้ติดต่อสื่อสาร กับดวงจิตดวงวิญญาณนั้นได้นะคะเนี่ยเขาอาจจะมาเข้าฝันคุณอย่างนี้ก็ได้หรือว่าคุณอาจจะสื่อสารกับเขาได้นะคะเนี่ยมันเป็นคำมั่นสัญญาของคุณกับเขานะคะเขาจะมาช่วยเหลือคุณนะคะเนี่ยช่วยเหลือคุณเรื่องการงานการเงินเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยในเวลานี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเขาก็จะมาช่วยเรื่องการเงินการงานเขาก็จะช่วยเนี่ยค่ะมันเป็นคำสัญญาของคุณอาจจะมาตั้งแต่ อดีตชาติมันก็ได้นะคะเนี่ยเขาจะ มาช่วยเหลือคุณเขาจะมาทำตามสัญญา นะคะคุณก็ไม่ต้องกลัวนะคะดวงจิตดวงวิญญาณนั้นเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ดี เขาอาจจะเป็น คู่รักของคุณหรือว่าคู่หู twin flame ของคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะพวกคุณให้คำมั่นสัญญาต่อกันเขาไม่ลืมคุณนะคะ เขาเนี่ยติดตามช่วยเหลือคุณมาโดยตลอดมาทุกภพทุกชาตินะคะชาตินี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณก็ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ให้คุณทำสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธินะคะแผ่เมตตาหรือว่าคุณไปทำบุญที่ไหนให้คุณชวนเขานะคะ ไปสร้างบุญสร้างกุศลกับคุณด้วยนะคะ และสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ สุขกายสบายใจนอนหลับคุณก็จะฝันดีทุกคืนนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต น้องนางยินดีด้วยนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดทำให้เพื่อนทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะและก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่งแล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้รวยๆเฮงๆให้ลูกค้าเยอะๆมีคนมาสนับสนุนนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ ทำอะไรนะคะก็ให้ทางโล่งโปร่งสบาย น้องนางต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณค่าอาหารค่าขนมนมเนยค่ากาแฟน้องนางนะคะ และเพื่อนๆท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ VI211980 นะคะน้องนางยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ข้อมูลนะคะอยู่ใต้คลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ